คนที่เก่งที่สุดคือคนที่มีความทุกข์ในใจมากมายแต่ก็ยังสามารถยิ้มได้อย่างเข้มแข็งให้คนอื่นเพื่อให้เห็นว่าตัวเองนั้นมีความสุขบางคนนะ่ะหัวเลาะทั้งที่ในหัวมีแต่เรื่องบางคนนะ่ะบอกไม่เป็นไรทั้งที่ยิ้มไม่ไหวก็ต้องอดทนบางคนนะ่ะบอกขอโทษท,ทั้งทั้งที่โกรธและไม่ได้ผิดอะไรบางคนบอกไม่เป็นไรท,ท,ทั้งที่โดนเขาทิ้งมา บางคนจดจำเพราะต้องก้ามคืนบางคนทนฝืนเพราะเจ็บหนักบางคนจมปักเพราะต้องเสียน้ำตาบางคนจากลาเพราะยังรักหมดใจเหนื่อยนักก็พักหน่อยเจ็บบ่อยก็ปล่อยวางหมดขนทางก็ปล่อยมือแสงพระอาทิตย์ยามเช้าบอกให้เราสู้ต่อแต่ถ้าวันนี้เราเหนื่อยและสู้ต่อไม่ไหวแสงของวันถัดไปของพระอาทิตย์ ก็ยังเป็นกำลังใจให้เราทุกๆวัน